สิ่งสำคัญที่ขอเสนอแนะที่ท่านต้องทำมากที่สุดเลยคือทำงานเชิงรุกในการจับทุจริตเลือกตั้ง ให้เห็นผลงานเป็นรูปธรรม รู้ไหมครับโอเคอาจจะยังไม่อยู่ในรายงาน66 67เพิ่งมีการเลือกตั้งสวที่ผ่านมา ท่านรู้ไหมในหน้าข่าวเขาเขียนกันยังไง ประชาชนเขาคอรหาอะไรกัน ท่านไปดูขบวนการในการสรรหาที่บอกว่าเลือกสรรหาไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยเงินมันสะพัดขนาดไหนครับผมคุยหลังไมค์กับสวกว่าเขาจะมาเป็นได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ เด็กอนุบาลยังรู้เลยครับ ท่านไม่รู้เหรอครับ ว่ามันทำอะไรกันบ้างหลังไมค์ล็อบบี้การเลือกสวไขว้กันไปไขว้กันมาโหวตไปโหวตมาก็เหมือนกันหมดมีกลุ่มลงกลุ่มไลน์ท่านไม่เคยรู้เลยครับเลือกสวกันมันอนาจารขนาดไหนครับ เรียนท่านประธานครับผมภัณฑิล น่วมเจิมนะครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนนะครับก็ขอร่วมอภิปรายรายงานฉบับนี้ความจริงก็เคยอภิปรายไปใน ครั้งที่แล้วแล้วนะครับก็ยังเป็นรูปแบบเล่มที่โชว์อะไรหลายๆอย่างนะครับก็น่าสนใจนะผมก็พยายามจะพลิกดูทุกหน้านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หน้าแรกนะครับเพิ่นเปิดขึ้นมาก่อนเลยท่านเขียนเลย ITA Award 2023 ในฐานะหน่วยงานที่มีการพัฒนาสูงสุดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โอ้ นะครับก็ ถามหรือเปล่าครับภาพลักษณ์ของท่านในประชาชน อย่างจริงๆก็อยากให้ท่านไปทำ survey แต่จริงๆไม่ต้องครับท่านก็เห็นมีงบในการไปทำ social listening แต่จริงแฮชแท็กที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดเลยคืออะไรครับที่ท่านเห็นในโลกโซเชียลมีเดียกกต.มีไว้ทำไม ยุบกกต.สาธารณะเนี่ยเขาถามถึงความจำเป็นของการมีอยู่ของหน่วยงานท่านองค์กรท่านท่านรู้หรือเปล่าครับ อันนี้คือประเด็นแรกเลยประชาชนเมื่อพูดถึงกกต.นึกถึงอะไร คงไม่ใช่ความโปร่งใสครับ ท่านก็กล้านะครับเอามาเขียนในรายงานเต็มไปหมดเลยเรื่องต่างๆพอพลิกเข้าไปนะครับอันนี้ขำๆนะผมก็ดูโลโก้ของท่านท่านมีอธิบายด้วยหน้าโลโก้ท่านมีความหมายยังไง มีอันนึงผมอ่านแล้วก็เอ๊ะครับ โลโก้อาทิตย์อุทัยครับมันจะ มีแสงอาทิตย์เนี่ยอยู่บนพานครับผมก็เพิ่งเคยสังเกตนะครับไม่ได้อ่านรายงานท่านก็คงไม่ได้ทราบว่ามันมีพระอาทิตย์นี้อยู่ด้วยท่านให้ คำอธิบายว่าเป็นแสงอาทิตย์ที่ให้ความสว่างแก่ปวงชนโห ผมว่ากกต.นี่คือ black box นะครับกล่องดำอะไรเข้าไปออกมาก็ไม่รู้ ขำมากเลยครับไอ้โลโก้ของท่านเนี่ยช่างคิดมากครับ ภาพลักษณ์ท่านในสาธารณชนไม่ได้รับการยอมรับครับ ท่านมีทำ KPI เหมือนกันผมอ่านเครือข่ายมีความพึงพอใจก็ไม่รู้เครือข่ายอะไรของท่านท่านไปจัดวงในพวกดีเจประชาธิปไตยหรือกลุ่มไหนก็ไม่รู้ ประชาชนคือกลุ่มเป้าหมายของท่านครับเขาต้องได้รับความพึงพอใจต้องได้รับการอำนวยความสะดวกไม่ใช่เครือข่ายครับเครือข่ายอะไรท่านครับ ท่านไปจัดอะไรครับ ผลงานที่ท่านทำแล้วประชาชนจำได้มากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาคือชงเสนอยุบพรรคการเมือง มั่นใจครับถ้าถามถึงกกต.คนจะตอบว่าอะไร ตาสีตาสาเนี่ยอ๋อกกต.มีไว้ยุบพรรคการเมือง ท่านไม่รับผิดรับชอบครับ สิ้นเปลืองงบประมาณ บุคลากรพนักงานประเภทวิชาการสูงภูมิภาคผมอ่านดูเนี่ย 1,146 คนค่าใช้จ่ายบุคลากร 1,837 ล้าน เงินประจำตำแหน่ง102 ล้านเงินค่าจ่ายบุคลากร300 ล้านเงินค่าตอบแทนตำแหน่ง25มีเต็มไปหมดเลยความจริงสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ผมไม่อยากรู้ท่านประธานเงินเดือนเดือนเท่าไหร่ท่านเลขาเงินเดือนเดือนเท่าไหร่ ผมไม่ได้ว่าพนักงานระดับปฏิบัติการนะผมเข้าใจว่าเงินเดือนท่านไม่ได้เยอะ แต่ผมเดาว่าหลายแสนครับประชาชนตั้งคำถามรบกวนคราวหน้าท่านเขียนเงินเดือนของท่านเข้ามาในรายงานฉบับนี้ด้วยครับว่าตำแหน่งผู้บริหารทั้งหลายคณะกรรมการทั้งหลายเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ประชาชนได้ตรวจสอบท่านได้ท่านได้โปร่งใสจริงๆ ดูงานต่างประเทศเขาไม่อยากจะพูดมันเป็นอะไรกันนักกันหนากับประเทศนอร์ดิกครับสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ท่านก็วนอยู่เนี่ย3ประเทศ แล้วท่านเคยเอาอะไรมาใช้ในประเทศไทยบ้างครับ ภาษาอังกฤษนี่ก็แปลกนะ บอกว่าเพื่อตอบสนองความต้องการกลุ่มเป้าหมายเว็บท่านต้องมีเว็บภาษาอังกฤษ ผมตกใจอ่านรายงาน มีหลายหน้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษท่านเขียนให้ใครอ่านครับ กกต.นี่มีไว้เพื่อ อำนวยความสะดวกให้ผู้ประชาชนคนไทยผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ท่านเขียนภาษาอังกฤษไปทำไมครับงงท่านจะไปอะไรเจรจาการค้า ระหว่างประเทศกับใครเหรอครับ ท่านจัดคอร์สอบรมต่างๆ มากมายครับ มันเป็นหน้าที่ท่านเหรอแต่โอเคพูดถึงเรื่องสิทธิพลเมืองเรื่องอะไร แต่มันมีหลายหลักสูตรนะครับอย่าให้ต้องเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมมันใช่หน้าที่ท่านหรือเปล่าเต็มไปหมดเลยครับ ไปเอาใครมาเรียนก็ไม่รู้ เพื่ออะไรครับเพื่อจะสร้างบุคลากรที่มีจิตสำนึกสามัญสำนึกมโนสำนึกนะครับผมถามตัวท่านเองก่อนแล้วไม่ต้องไปอบรมคนอื่น ถามตัวด้วยความ บริสุทธิ์ใจซื่อตรงต่อตัวเองอะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ย มโนสำนึกของท่านสามัญสำนึกของท่านเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าครับอย่าเพิ่งไปเที่ยวสอนคนอื่นเลยครับ โดยเฉพาะท่านประธานกับเลขานะครับผมไม่ได้ว่าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่หลับปฏิบัติการนะครับ ผมว่านะครับงบเนี่ย น่าจะไปทำข้อเสนอเชิงวิชาการว่าทำอย่างไรเราจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เลือกตั้งเช่นในต่างประเทศนะครับเป็น100 ปีแล้วเขามีบัตรเลือกตั้งที่มีสีมีโลโก้มีรูปมีชื่อ ท่านไปศึกษาแล้วทำข้อเสนอมาสภาสิครับว่าจะทำยังไงให้ประชาชนคนไทยผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยเขาสามารถไปเลือกตั้งได้สะดวก เข้าใจง่ายท่านกลับไม่ทำเรื่องพวกนี้ครับท่านไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช้แอป ท่านมีแอปตาสับปะรดแอปอะไร ผมเข้าไปก็เคยอภิปรายไปแล้วครับไม่ต้องพูดซ้ำมันเดี๋ยวนี้มันภาคประชาสังคมก็ทำก็เป็นเว็บง่ายๆไม่ต้องไปทำแอปเสียตังค์ สิ่งสำคัญที่ขอเสนอแนะที่ท่านต้องทำมากที่สุดเลยคือทำงานเชิงรุกในการจับทุจริตเลือกตั้ง ให้เห็นผลงานเป็นรูปธรรม รู้ไหมครับโอเคอาจจะยังไม่อยู่ในรายงาน66 67เพิ่งมีการเลือกตั้งสวที่ผ่านมา ท่านรู้ไหมในหน้าข่าวเขาเขียนกันยังไง ประชาชนเขาคอรหาอะไรกัน ท่านไปดูขบวนการในการสรรหาที่บอกว่าเลือกสรรหาไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยเงินมันสะพัดขนาดไหนครับผมคุยหลังไมค์กับสวกว่าเขาจะมาเป็นได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ เด็กอนุบาลยังรู้เลยครับ ท่านไม่รู้เหรอครับ ว่ามันทำอะไรกันบ้างหลังไมค์ล็อบบี้การเลือกสวไขว้กันไปไขว้กันมาโหวตไปโหวตมาก็เหมือนกันหมดมีกลุ่มลงกลุ่มไลน์ท่านไม่เคยรู้เลยครับเลือกสวกันมันอนาจารขนาดไหนครับ ขอบคุณครับ